ขนลุกคักค่ะพี่น้อง เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะสำหรับมื้อคืนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง น้องได้มีการจุดธูปเกิดอะไรขึ้นทำไมอุ๋งอิ๋งถึงได้จุดธูปมื้อคืนนี้ก็อย่างที่หลายๆคนพากันทราบดีนะคะว่าลมแฮงลมนี่โคตรแฮงเลยวันเถาะนะคะแล้วสำหรับทางศิลปินหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ในเรื่องของลม ถึงแม้ว่าสิเป็นอุปสรรคปานใดก็ตามค่ะพี่น้องก็ต้องคงทำการแสดงคือเก่าสำหรับมื้อคืนนี้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะว่ากันว่าลมนี่ก็มาอย่างแฮงเลยวันเถาะนะคะบาง บางเต็นท์บางหยังก็ได้มีการปลิวไปเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าลมแฮงมากๆนะคะจนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องต้องได้จุดธูปค่ะพี่น้องนะคะสำหรับมื้อคืนนี้อย่างที่หลายคนได้ทราบกันนะคะว่า ย่าสุภาพก็ไม่อยู่บอสโจกับบ่อยู่อุ๋งอิ๋งก็เลยต้องเป็นคนจุดธูปแทนเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง นะคะ อุ๋งอิ๋งพ่อได้จุดธูปแล้วเกิดสิ่งสิ่งนี้ขึ้น เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปบางช่วงบางตอนนะคะว่าเกิดอิหยังขึ้นในขณะที่น้องอุ๋งอิ๋งน้องได้มีการจุดธูปนะคะเอาไปเบิ่งคลิปกัน
เอออ่ะ อย่าว่า
นั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มาจุดธูปเองเลยนะคะก็ถือว่าลมแฮงเติบถือว่าเป็นอุปสรรคในการทำการแสดงเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าสิเป็นในเรื่องของการแบบกางเต็นท์ของศิลปินจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องนะคะบางเต็นท์อาจจะเอิ้นว่า อ่าแบบมีการปลิวเนาะพี่น้องเนาะลมแฮงขนาดนี้นะคะนี่แหละค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอุปสรรคนะคะของศิลปินในวันทออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เลยได้มีการจุดธูปค่ะพี่น้องตามที่ได้ขึ้นคลิปให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ ถือว่า น่าขนลุกอยู่นะคะเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้น ในขณะที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการเอิ้นว่าเป็นการอ่าวิงวอนวิงวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จั่งซี้แหมค่ะพี่น้องนะคะ ก็ได้มีอยู่ช่วงช่วงหนึ่งที่แบบ ลมหายไปนะคะอยู่ดีๆลมก็เซา ก็บ่รู้ว่าเกิดจากหยังแต่ว่าเป็นในขณะที่น้องได้มีการแบบถือธูปอยู่แล้วก็อ่าน้องก็เว้าอิหยังของน้องนั่นล่ะในใจของน้องเนาะพี่น้องเนาะก็บ่รู้ล่ะว่าน้องเว้าอิหยังจั่งใด แต่ว่าอยู่ดีๆลมก็หยุดเซาไปสักพักหนึ่งค่ะพี่น้อง แทบไม่น่าเชื่อ เนาะพี่น้องเนาะสำหรับเหตุการณ์นี้ค่ะพี่น้องแอดมินอ่าเฮ็ดเฮ็ดให้แอดมินนึกถึง เฮ็ดให้แอดมินนึกถึงอ่าตอนช่วงช่วงหนึ่งค่ะพี่น้อง ก็เป็นช่วง อ่าที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นได้มีการเปิดฤดูกาลประมาณนี้ล่ะแอดมินก็จำบ่ได้ว่าเป็นเปิดหรือว่าเป็นปิดนะคะ แต่ว่าตอนนั้นแอดมินก็ได้เดินทางไปเบิ่ง แล้วบัดทีนี้ มื้อนั้นค่ะพี่น้อง อ๋อ น่าจะเป็นช่วงปิดฤดูกาลหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ฝนตกจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง คันเป็นช่วงฝนตกนี่ส่วนมากแล้วศิลปินเพิ่นก็สิมักแบบปิดฤดูกาลในช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วมื้อนั้นแอดมินก็ได้เดินทางไปค่ะพี่น้อง มื้อนั้นนี่นะคะ ฟ้านี่ครึ้มมาบักคักเลยครึ้มมาแบบรู้เลยล่ะว่าตกแท้ๆจั่งใดก็ตก หลายคนก็คือสิคิดคือกันในงานค่ะพี่น้อง คิดคือกันแท้ๆล่ะว่าจั่งใดก็ตกนะคะแอดมินก็ได้นั่งเบิ่งอยู่ในรถบัดทีนี้ก็เลยออกมา ออกมาถ่ายคลิปไว้ค่ะพี่น้องออกมาถ่ายคลิปว่าฟ้านี่ครึ้มแรงเด้อบ่เป็นตารอดแล้วล่ะก็แบบคิดในใจซั้นเนาะค่ะพี่น้อง คิดว่าต้องตกแท้ๆล่ะจั่งใดงานก็ แบบคันได้แสดงนี่ก็แสดงแบบเปียกๆแอดมินคิดว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าแทบไม่น่าเชื่อนะคะ ได้อ่าแอดมินได้เข้าไปในรถได้กลับเข้าไปในรถเพราะว่าย้านฟ้าวันเถาะครึ้มมาบักแรงเลย ได้เห็นคลิปคลิปหนึ่งค่ะพี่น้องเป็นคลิปที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการจุดธูปนะคะ จุดธูปแล้วก็พอได้ปักจุดอ่าปักธูปลงดินค่ะพี่น้องแทบไม่น่าเชื่อจากที่ว่าเป็น ก้อนเมฆครึ้มๆมา กับแบบสลายไปในพริบตาค่ะพี่น้อง แบบแทบไม่น่าเชื่อเนาะพี่น้องเนาะเป็นไผไผก็คิดคือกันล่ะว่าตอนนั้นนี่ตกแท้ๆเต็นท์นี่ปลิวเลยเด้อค่ะพี่น้องเต็นท์นี่ที่เพิ่นพากันมากางเต็นท์ที่เฮ็ดโรงทานจั่งซี้ติวอ่าปลิวไปเบิดเลยเดะแบบลมแรงมากๆฟ้าก็ครึ้มมาบักคักนะคะ แต่ว่าแทบไม่น่าเชื่อหลังจากที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการจุดธูปลงดินเท่านั้นล่ะฟ้าที่ว่าครึ้มๆค่ะพี่น้องแบบสลายไปเบิดเลยแล้วก็มื้อนั้นนี่ก็ทำการแสดงแบบปลอดฟ้าปลอดโปร่งค่ะพี่น้อง นะคะทั้งๆที่ก็เป็นหน้าฝน เนาะพี่น้องเนาะอ้าวนี่ล่ะก็ถือว่าเป็นเรื่อง อัศจรรย์อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเพิ่นพากันมา รอบๆรอบๆสถานที่สนามกีฬา นั่นล่ะแบบตกเบิดเดะค่ะพี่น้องแต่ว่าสำหรับสนามกีฬานี่บ่ตก เอาเป็นตางึดบ่ซั้นเอานะคะเอานี่ล่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องอัศจรรย์ที่แอดมินแอดมินก็เพิ่งได้เห็นกับตาเจ้าของค่ะพี่น้องบางคนพากันว่าอุ๋งอิ๋งอัศจรรย์จั่งซั้นจั่งซี้แอดมินก็ นี่ล่ะพอได้เห็นกับเจ้าของนะคะก็ อ่างึดเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่ามันเกิดขึ้นอีหลีมันมีจริงๆนะคะแล้วก็ได้มีอีกหลากหลายเหตุการณ์ที่เราได้เห็นว่ามันเกิดขึ้นกับน้องเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานี่ล่ะก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลวันเถาะบางคนอาจจะบอกว่าตั๋วจั่งซั้นจั่งซี้นะคะหมู่เจ้าคันได้ พ้อกับเจ้าของนะคะแล้วสิเชื่อเองเนาะพี่น้องแล้วก็บ่สามารถบังคับผู้ใดให้มาเชื่อได้นะคะซึ่งว่าต้องพ้อกับเจ้าของจั่งสิรู้ค่ะพี่น้องนะคะเอานี่ล่ะเป็นจั่งใดในมื้อคืนนี้นะคะตอนที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการจุดธูปนะคะแล้วก็ลมนี่หยุดไปช่วงช่วงหนึ่งนะคะพอลมหยุดแล้วแต่ว่าเอิ้นมาจั่งใดล่ะก็ ก็มีลมมาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่าก็อ่าแทบไม่น่าเชื่อตอนที่น้องได้มีการจุดธูปแล้วก็ เว้าในใจ ลมมันเซาไปช่วงนั้นไหมคะพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนะคะแต่ว่า อ่าช่วงช่วงที่แบบทำการแสดงปกตินะคะก็ก็ถือว่ามีมีลมนะคะมีลมอยู่เนาะพี่น้องเนาะมื้อคืนนี้เอิ้นว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสู้ชีวิตคักค่ะพี่น้อง ร้องเพลงแอดมินได้เห็นเพลงเพลงหนึ่งที่น้องได้ร้องนะคะเพลงจื่อบ่นะคะเทิงร้องลมก็เทิงพัดมาแรง อันมาลัยที่อยู่คอน้องก็ปลิวไปปลิวมาอยู่ค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอุปสรรคในการทำการแสดงมากๆเลยวันเถาะแต่ว่าก็ยอมใจสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ยอมใจสำหรับศิลปินซุคนอีหลีแบบทำการแสดงออกมาได้เต็มที่นะคะมีหน้าที่ของเจ้าของแบบก็เฮ็ดออกมาได้เต็มที่บันเถาะสำหรับศิลปินซุผู้ซุคนก็ยอมรับยอมใจเพิ่นอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ล่ะนะคะสำหรับมื้อคืนนี้เราก็ได้เห็นอิหยังหลากหลายอย่างคนก็ถือว่าไปหลายเด้ค่ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าลมสิแรงปานใดถึงแม้ว่าสิหนาวปานใดแต่ว่าเพิ่นก็สู้ใจเพิ่นรักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ล่ะก็ยอมใจ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็ยอมใจสำหรับศิลปินนำนี่ล่ะก็ถือว่าเป็นของคู่กันระหว่าง เอฟ ซี กับศิลปินเนาะพี่น้องเนาะก็ก็ ช่วงปิดฤดูกาลก็สิเป็นช่วงหน้าฝนนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะก็นี่ล่ะนะสำหรับศิลปินก็สิได้พักผ่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะค่ะสิว่าไปแล้วนี่ก็เหลือเวลาอีกบ่จักเดือนส่ำเดก็สิฮอดหน้าฝน เนาะพี่น้องเนาะเอานั่นล่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะนั่นนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ประมาณสวัสดีค่ะ